ครอบครัวพาณิชย์พิศาลและชมรมโฮปจัดงานวันคล้ายวันเกิดครบรอบ 47 ปี ผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงเกศริน พาณิชย์พิศาล ผู้ให้การสนับสนุนชมรมโฮปสะพานบุญแห่งความหวังและศรัทธาค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่การรายงานข่าวประจำวันของข่าวสื่อกลางฟันธง 2002TV ค่ะ
เมื่อวันที่ 19 มกราคม 2568 เวลา 11 นาฬิกา ที่มูลนิธิวัยวัฒนานิวาส สถานสงเคราะห์คนชรา ถนนท้ายบ้าน อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ ครอบครัวพาณิชย์พิศาล นำโดยนายอัครนันท์ พาณิชย์พิศาล นางธัญธร พาณิชย์พิศาล และนางสาวแนนซี่ ปิยนุช พาณิชย์พิศาล ประธานชมรมโฮปสะพานบุญแห่งความหวังและศรัทธา จัดเลี้ยงอาหารกลางวัน มอบขนมปังปี๊บ และเงินให้กับคนชรานะคะ เนื่องในวันคล้ายวันเกิดครบรอบ 47 ปี ผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงเกศริน พาณิชย์พิศาล ผู้ให้การสนับสนุนชมรมโฮปสะพานบุญแห่งความหวังและศรัทธาค่ะ โดยมีครอบครัววรันวงศ์เจริญ นายธนิตพงศ์วรันวงศ์เจริญ นางทิพประภาวรันวงศ์เจริญ นายไพฑูรย์เรืองวานิช รองประธานมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการ พร้อมด้วยคณะกรรมการ สมาชิกชมรมโฮปสะพานบุญแห่งความหวังและศรัทธา คณะสื่อมวลชนและแขกผู้มีเกียรติ เข้าร่วมกิจกรรมอย่างคึกคักนะคะ โดยบรรยากาศภายในงานนอกจากจะมีเสียงเพลงทางด้านหน้าเวทีแล้วนะคะ คุณตาจากมูลนิธิวัยวัฒนานิวาสยังมาร้องเพลง Happy Birthday และอวยพรให้กับครอบครัวพาณิชย์พิศาลด้วย คนที่ไปร่วมงานต่างก็มีความสุขทั้งผู้รับและผู้ให้ค่ะ
วันนี้นะคะชมรมโฮปสะพานบุญแห่งความหวังและศรัทธานะคะ มาจัดกิจกรรมที่มูลนิธิวัยวัฒนานิวาสนะคะ เลี้ยงโต๊ะผู้สูงอายุนะคะ จัดสังสรรค์ให้ท่านผู้สูงอายุมอบความสุขให้ทุกท่านนะคะ แล้วก็มอบขนมมอบเงินนะคะ เนื่องในวันเกิดของผู้อุปการะคุณของชมรมโฮปนะคะแพทย์หญิงเกศรินพาณิชย์พิศาลค่ะ
ชมรมโฮปเราก็ดีใจครับที่มาเห็น คุณตาคุณยายนะครับมีความสุขที่ได้ทานอาหารอร่อยๆนะครับ วันนี้ก็ต้อง ดีใจนะครับที่ได้มาเลี้ยงอาหารของผู้สูงอายุที่นี่ครับก็ปีหน้านะครับ เดี๋ยวเราจะจัดกิจกรรมแบบนี้อีกครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ